วันพุธนี้นะครับ มาดู smpc กันนะครับ พอดีมีคนถามมาครับว่าตอนนี้กำลังตัดสินใจซื้อ smpc สำหรับกินปันผลระยะยาว ยังน่าซื้ออยู่ไหมคะ และต้องรอซื้อที่จุดราคาตรงไหนแนะนำด้วยค่ะ
นะครับ ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจคำถามหนึ่งก็คือเวลาที่จะวางแผนการเงินเพื่อที่จะ เอาไปใช้จ่ายอะไรก็ตามในอนาคตการซื้อหุ้นเพื่อกินปันผลก็เป็นทางเลือกหนึ่ง
ใช่ครับ
สำหรับหลายๆท่านนะครับที่การเลือกซื้อหุ้นปันผลบางทีเราอาจจะมีหลายคลิปแล้วแต่เราดูว่าเจาะกันว่า smpc เนี่ยทางเลือกสำหรับคนกินปันผลยังน่าสนใจไหม
ใช่ครับ ลองมาดูกัน เฉพาะเจาะจงสักตัวหนึ่ง
นะครับแต่ก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks เข้ามาได้นะครับ หรือกดแชร์ไปเยอะๆนะครับ
โน้ต smpc มาดูตารางงบการเงินสำคัญก่อนนะราคาณวันที่ดูอยู่ตอนนี้คือวันที่
4
4 มกราคมนะครับอยู่ที่ 9.8 บาทนะครับ smpc นะครับแล้วก็โดยหนี้สินเนี่ยเขาเป็นหุ้นที่ล่าสุดเนี่ยหนี้สินนี่แค่ 930 ในขณะที่ส่วนผู้ถือหุ้นมี 2,600 ต้องบอกได้เรโชต่ำมากนะเขาเลยหนี้สินต่ำกันผลกระทบจากดอกเบี้ยสูงก็จะโดนน้อยหน่อยที่ผ่านมาก็ต่ำมาแหละแต่ว่ายิ่งต่ำลงอีกในช่วงนี้เหมือนพอดอกเบี้ยขึ้นก็ลดสัดส่วนลงหนี้สินลงไปเลยนะบริหารได้ดีทีเดียวฝั่งรายได้รวมเป็นไงครับรายได้รวมเนี่ยจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยปี 62 ต่อเนื่องปี 63 ต่อเนื่องปี 64 และต่อเนื่องปี 65 นี่โควิดไม่สะเทือนพี่เขาเลยนะเนี่ย รายได้โตนะ
ครับ
พอรายได้โตแล้วกำไรเป็นยังไงครับถึงปี 65 เนี่ยกำไรจาก 375 ล้านปี 62 โตเป็น 618 ล้านโตเป็น 727 ล้านปี 64 และ 828 ล้านในปี 65 โตต่อเนื่องฮะ
สวยงามมาก
แต่ว่าต้องมาดูต่ออนาคตนะ <laughs> นั่นคือเรื่องอดีต
<chuckles> ยังสวยอยู่หรือเปล่า เพราะว่ากำไร 9 เดือนเนี่ยปี 66 เนี่ย
พอ 9 เดือน ใช่ถ้า 9 เดือนเนี่ยโดยสัดส่วนแล้วถ้าดูเป็น linear เนี่ยจะเริ่มลดลงจะเริ่มถอยลงนะตัว
ก็เขา
9 เดือนนะครับ
เอาเงินไปใช้หนี้ไง <chuckles>
เป็นไป ไม่รู้ไม่แน่ใจว่ามาจากเหตุนั้นไหมแต่ว่าตัวของรายได้รวมก็ลดลงนะถ้าเทียบเป็น linear นะ
ครับ
แต่นี่เป็น 9 เดือนเทียบทั้งปีเดี๋ยวเราไปเทียบ 9 เดือนต่อ 9 เดือนนะครับทีนี้เพื่อจะไปดูเจาะลึกรายละเอียดอีกนะครับก็เราก็ต้องเข้าไปดูที่ไหนครับสรุปข้อสังเกตหรือ fact sheet นี่ให้ดูขั้นตอนกันเลยนะแบบนี้นะครับ
ครับ
ไปลืมนะครับนี่คือเราจะเปิดเผยดูขั้นตอนว่าเราเจาะกันยังไงหลายๆท่านก็คือถามเข้ามาแล้วบอกเอ้ยไปหาข้อมูลจากไหนมาที่อาจารย์บอกปันผลเขาจ่ายย้อนหลังยังไงแล้วก็ free float เขาเท่าไหร่ดูกันตรงไหนเนี่ยตรงนี้เราดูตรงนี้ครับ ก่อนดูต่ออย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ครับ เมื่อกดไปตรงนี้ก็จะบอกว่าเขาทำอะไรธุรกิจผลิตถังแก๊สปิโตรเลียมเหลวและถังทนความดันต่ำแบบต่างๆเพราะฉะนั้นตัวนี้พอรู้เป็นธุรกิจอะไรต้องไปวิเคราะห์ต่อสักนิดนะครับก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนกับเขาว่าตัวธุรกิจของเขาเนี่ยแนวโน้มจากนี้ไปเนี่ยจะเติบโตไหมเขามีคู่แข่งหรือเปล่าแล้วเขาเป็นเบอร์ไหนในตลาดอยู่ในขณะนี้นะครับงั้นดูตรงนี้ประกอบก่อนพอดูเรียบร้อยไปดูตัวนี้ครับดูเนื่องจากว่าเน้นไปที่ปันผลเราจะมาเจาะที่ปันผลกันเลยตัวนี้ครับเราดูนะปันผลณงวดปี62นะครับงวดปี62ก็จ่าย2งวดก็คือปี62 2งวด24กับ18สตางค์ก็รวมเท่าไหร่ครับ42สตางค์ใช่ไหม
ครับ
ปันผล42สตางค์จากนั้นปี63ปันผล2งวดเช่นกัน37บวก43ก็คือเท่าไหร่ครับ80สตางค์พอดีใช่ไหม80 สตางค์พอดีโตเป็น80นะครับปี64นะครับปี64ก็เป็น82สตางค์นะครับปี65เป็น1บาทพอปี66เนี่ยรอบงวดครึ่งปีแรกปี6เนี่ยจ่ายมาแล้ว21สตางค์เพราะสิ่งที่ต้องประเมินต่อก็คือเงินปันผลที่ได้เนี่ยในอนาคตเนี่ยเขาโตมาต่อเนื่องเพราะผลประกอบการโตต่อเนื่องจากนี้ไปผลประกอบการจะโตไหมและจะจ่ายปันผลออกมายังไงปันผลน่าจะออกมาเป็นเท่าไหร่ต้องวิเคราะห์อนาคตครับทีนี้ปันผลแบบนี้เราไปดูต่อว่าเราจะจับซักเนี่ยปี64ปี65ดูว่า
กด
payout ratio เขาเท่าไหร่นโยบายเขาคือจ่ายไม่น้อยกว่า60%ของกำไรสุทธินะไม่น้อยกว่า60%แต่จ่ายจริง payout มาเท่าไหร่มาดูกันครับดูจากไหนไปดูว่ากำไรต่อหุ้นนะครับกำไรต่อหุ้นปี64นะครับนี่งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จก่อนเลยนะครับปี64กำไรต่อหุ้นนะเอา63 1.16 บาทต่อหุ้นนะครับ63 1.16 บาทต่อหุ้นนะครับ 1.16 บาทต่อหุ้นเรามาหารด้วยอะไรครับเราต้องไปเอาปันผลมาหารปี63 63ทั้งหมดปันผลที่80สตางค์นะก็ต้องใช้80สตางค์นะครับจุด80หารด้วย 1.16 คูณ100ครับก็คือ payout มาที่ 68.9% นะครับเราไปดูปี64ปี64ก็คืออยู่ที่82สตางค์ต่อหุ้นนะครับ82สตางค์ต่อหุ้นนะครับหารด้วยกำไรปี64เท่าไหร่ครับกำไรต้น 1.36 ครับก็อยู่ที่ 60% นะครับเพราะฉะนั้น payout ratio ก็อยู่ตัวประมาณ 60% อย่างนี้นะครับงั้นต้องไปประเมินต่อว่าเฮ้ยปีถัดไปจะเป็นเท่าไหร่งั้นเราไปดูงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จของ9เดือนปีนี้9เดือนปีนี้เนี่ยตัวรายได้จาก 4,308 ล้านเนี่ยครับลดลงมาเหลือ 2,775 ล้านนะครับเริ่มลดลงในกำไรในปีใน9เดือนแรกของปี66นะครับเมื่อเทียบกับปี65แล้วฝั่งกำไรสุทธิเป็นยังไงครับกำไรสุทธิก็อยู่ที่จาก721ล้านลงมาเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ครับ
อือฮึ
267 ล้านกำไรต่อหุ้นจากบาท35สตางค์ในช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะครับปี65ลดเหลือ50สตางค์นั้นราคาหุ้นทีนี้ราคาหุ้นก็ลงมาตามอันนี้เป็นไปตามเทรนด์ธุรกิจของเขาเลยนะครับไปดูงบของกระแสเงินสดต่างๆ cash flow นี่ก็ยังเป็นบวกอยู่นะครับยังเป็นบวก กำไรก็เป็นบวกก็เป็นปกติดีแสดงว่าตัวของเงินสดรับจริงก็เป็นไปตามนั้นนะครับไปดู ย้อนไปดูฝั่งของ balance sheet นิดหนึ่งครับเงินสดก็อยู่ดำรงจากเนี่ยแถวๆใกล้เคียงกับปีที่แล้วเนี่ย9เดือนต่อ9เดือนด้วยกันนะลูกหนี้การค้าก็มีลดลงไปพอสมควรสินค้าคงเหลือก็ลดลงไปเยอะน่าจะมีการใช้กำลังผลิตเริ่มน้อยลงยอดสั่งซื้อจะมีลดลงเดี๋ยวจะไปเจาะในเรื่องของโครงสร้างธุรกิจกันสักนิดนึงนะครับเพื่อประกอบการวิเคราะห์กันต่อเพราะฉะนั้นตอนนี้เท่าที่ดูคือแนวโน้มฝั่งของธุรกิจเขายอดรายได้เขาเยี่ยมลดลงนะแต่ว่าหนี้สินเขาก็ลดลงตามก็แปลว่าที่ผ่านมาจะเป็นวงเงินหนี้สินที่พอใช้อยู่บ้างอาจจะเป็นประเภท OD อ่ะก็คือพอเป็น OD คือหมุนตาม ยอดสั่งซื้อเวลาที่มีสั่งซื้อที่จะต้องใช้ยอด OD ไปสั่งซื้อสินค้ามาทีฝั่งหนี้ระยะยาวที่ถึงเดียวภายใน1ปีเขาไม่ค่อยมีไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ต้องน่าห่วงว่าจะมีหุ้นกู้ครบดีลกับเขาไหมไม่มีหนี้สินก็ถือว่าต่ำมากนะครับไปดูฝั่งของรวมหนี้สินนะครับหนี้สินหมุนเวียนนะครับอยู่ที่สินทรัพย์หมุนเวียนเขามีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับอยู่ที่ 2,185 ล้านนะครับแนวหนี้สินหมุนเวียนมีอยู่แค่856ล้านก็ต้องบอกว่าตัวของ current ratio เหลือๆครับไม่มีปัญหาอะไรวงเงินสินเชื่อที่ผ่านมาก็ใช้น้อยลงนะครับจากเดิมที่ใช้เป็นหลักพันล้านเหลือแค่500ล้านก็ยังมีเรียกว่าถ้าธุรกิจเขากลับมายอดสามคำออเดอร์มานะทุนไม่ต้องไม่ห่วงไม่น่าห่วงทุนยังมีเหลือเผื่อพอใช้การได้สบายๆสำหรับของตัว smpc ครับเราไปเจาะตัวของไปดูรายงานประจำปีนิดนะครับว่าโครงสร้างธุรกิจเขาเป็นยังไงครับรายได้มาจากอะไรกี่ทางครับ ถ้าแยกเป็น sector นะครับเป็นสัดส่วนเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยครับพวกรายได้จากถังทนความดันต่ำพวกถังแก๊สก็ 90% กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะด้านอื่นไม่ค่อยมีอะไรอยู่สัก 4-5% ไม่เกินนั้นครับงั้นรายได้ 90% มาจากพวกถังแก๊สนี่แหละครับแล้วก็โครงสร้างรายได้เนี่ยแยกไปแล้วเนี่ยจากในประเทศเนี่ยแค่ประมาณแต่ 300-400 ล้านนะครับต่างประเทศ 5,000 กว่าล้านก็คือรายได้มาจากต่างประเทศ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับงั้นโครงสร้างรายได้ถ้าเป็นแบบนี้ก็ตัวที่ต้องมาประเมินคำนวณก็คือเรื่องของการส่งออกภาวะตลาดในต่างประเทศจะเป็นยังไงค่าเงินจะเป็นยังไงแล้วแนวโน้มค่าเงินบาทปีหน้าเนี่ยครับเท่าที่ดูนะมีโอกาสที่จะอยู่ในโซนแข็งค่าด้วยนะในปีนี้นะครับเราไปดู วิเคราะห์ไปยังกราฟเทคนิคสักนิดหนึ่งครับโซนราคาก็มาจากไหนเป็นยังไงครับ smpc นะครับขอดู time frame week เลยอย่างนี้นะครับก็ลงมาลึกเกือบจะ ทำ low ค่อนข้างลงไปลึกมากเลยนะจากราคาทำยอด
อืม
high ไว้ที่ประมาณแต่แล้ว 16.8 บาทตอนนี้ลงมาเหลือ 9 บาท 75 สตางค์ลงมาลึกมากพอสมควรนะครับมี2คำถามที่ไม่สามารถจะตอบได้ <laughs> ควรซื้อไหมกับซื้อที่ราคาเท่าไหร่เพราะถ้าตอบไปเมื่อไหร่กลต.จะมาหาเลยครับ
<laughs>
<laughs> โอเค ให้หลักคิดแบบนี้นะครับข้อแรกก่อนว่าเราประเมินว่าปันผลปีถัดๆไปน่าจะตกประมาณเท่าไหร่หมายว่าถ้าเราซื้อที่เราต้องการปันผลกี่เปอร์เซ็นต์จากเงินที่เราลงทุนล่ะครับสมมุตินะถ้าต้องการปันผลสัก 6% ปันผลก็ 6% นะถ้าเราซื้อที่ราคา9บาท75สตางค์เนี่ยงั้นปันผลจะต้องได้อยู่ที่ปีนึงประมาณแถวๆสัก 58ถึง60 สตางค์ครับเราประเมินว่าถ้าต้องการผลตอบแทนสัก 6%นะเราคาดว่าในอนาคตเนี่ยหุ้นตัวนี้จะปันผลได้สัก 50-60 สตางค์ต่อปีไหมรวม2ไตรมาสนะน่าจะได้ไหมถ้าได้ราคาแต่แถว9บาท10บาทประมาณนี้นะครับจะได้ปันผลแต่แถว 5-6% ถ้าก็ปันผลลงไปเหลือแค่นั้นนะในอดีตก็จะปันผลตั้งแต่40โตขึ้นมาเป็น80สตางค์โตเป็น1บาทแล้วนะแต่ว่าตอนนี้ภาพที่เห็นก็คือเริ่มชะลอลงใช่ไหมนั้นพอเริ่มชะลอลงต้องคาดการณ์ได้ว่าปันผลที่ได้ในอนาคตน่าจะออกประมาณเท่าไหร่ซึ่ง payout ratio ก็ประมาณแถวๆถ้า60ไม่เกิน 70% แหละของเขาว่าคาดการณ์กำไรต่อหุ้นเลยว่ากำไรต่อหุ้นในอนาคตน่าจะออกมาหุ้นละเท่าไหร่แล้วพอกำไรออกมาเสร็จคูณด้วยสักคูณต่ำๆพอสัก 60% ตามนโยบายก็แหละครับสมมติกำไรต่อหุ้นออกมาสัก1บาทคูณ 60% เลยไปที่1บาทน่าจะปันผลสัก60สตางค์พอปันผล60สตางค์เอาไอ้ตัว60สตางค์ตัวนี้ครับตั้งนะครับแล้วหารด้วยราคาที่ควรจะซื้อแล้วให้ได้ปันผลที่ต้องการนะครับไปประเมินคำนวณตัวนั้นว่าพอใจกันที่เท่าไหร่เพราะว่าจริงๆแล้วราคาเขาเรียกว่า fair value ในการซื้อหุ้นนะในเชิงพื้นฐานเนี่ยแต่ละคนไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับว่าเราประเมินต้องการผลตอบแทนจากเงินปันผลกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าซื้อในเชิงปันผลนะงั้นคิดง่ายๆว่าถ้าต้องการ 6% อย่างเงี้ยแล้วคาดว่าปันผล60สตางค์ราคาไม่เกิน10บาทซื้อได้แต่ถ้าเราต้องการมากกว่านั้นล่ะว่าโอ๊ยไหนลงทุนทั้งทีอ่ะพี่ขอมาสัก 8% ถ้า 8% ก็ไปประเมินนะครับว่าปันผลได้60สตางค์ผมสมมุติได้ถ้า 8% นะและคาดว่าปันผลได้สัก60สตางค์นะ60สตางค์ต่อปีนะเราลองหารดูนะครับปันผลที่60สตางค์ถ้าหารอยู่ที่10บาทเนี่ยมันจะได้แค่ 6% นะงั้นถ้าต้องการ8ต้องได้ปันผล80สตางค์ถูกไหมเพราะฉะนั้นราคาที่ซื้อก็ต้องคำนวณลดต่ำลงมาด้วยครับนี่คือหลักคิดในวิธีในการคำนวณว่าจะหาว่าจะซื้อหุ้นปันผลซื้อที่ราคาโซนไหนดีแต่แน่นอนครับแต่อันนี้เขาลงอยู่ในโซนล่างพอสมควรแล้วนะอยู่ในโซนล่างพอสมควรถ้าปันผลของเขาออกมาในใกล้เคียงแต่แถว50-60 สตางค์นะซึ่งเป็นโซนปันผลที่ต่ำกว่าเดิมแล้วนะถ้าออกมาประมาณนั้นราคาที่ประมาณแถว9บาท10บาทประมาณเนี้ยปันผลจะอยู่แถวสัก 5-6% ได้ต่อปีครับเป็นสำหรับเจ้าของคำถามก็ไปประเมินเองนะครับว่าเราต้องการผลตอบแทนปันผลกี่เปอร์เซ็นต์ควรซื้อที่ราคาแค่ไหนน่าจะมีปันผลสักเท่าไหร่ในอนาคตครับ
ครับได้หลักคิดกันไปแล้วเนาะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับและถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks ได้นะครับหรือกดแชร์ไปเยอะๆนะครับ
พบกันอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ